ครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลนะครับผม นี่ก็พามาชม เหมือนเดิมครับหน้าบ่อดิน ต่อคิวยังกลับไปรอลงอ้อยครับ หลวงตาก็จะเปิดแล้วครับวันที่15นี่นะ ครับมากันตั้งแต่ตี 4 ตี 5ครับโอ้โห หัวใจนักสู้จริงๆ นี่ตัวแรงรถหล่อของเราครับ ไอ้หลงเยอะมากเลยครับ พี่หลงนี่เป็น ขวัญใจเลย สำหรับ ครับไอ้หลงนี่ ประมาณ 70% ได้ครับ อีก 30% จะเป็นล็อกกับ ฮีโน่นะ อันนี้เป็นแค่บางส่วนครับ อันนี้เขามากันตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ผมไม่เคยมาเช้าครับ มาก็มาติดคิวอยู่อย่างนี้แหละครับเสียเวลานะ ครับเดี๋ยวก็ต้องมารับเอาตั๋ว ไปให้แมคโคร วันนี้จะมารีวิว1วันว่าการเอาตั๋วเอาอะไรยังไงนะครับ ครับนี่ครับมันก็เป็นตั๋วอย่างนี้นะ เอาไปแลกเดี๋ยวเอาลงไปแลกนะ ครับผมก็เอาตั๋วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตั๋วก็จะเป็นอย่างนี้ มี2ใบครับเดี๋ยวดึงนี่ครับมันจะพับอย่างนี้ มี2ใบไปดึงใบไหนก็ได้นะเอาไปให้แมคโคร ก็จะเป็น1เที่ยว แหมท้องฟ้ากำลังสวยงามครับวันนี้ หลังจากที่หยุดมาแล้ว1วัน หยุดไปแล้ว1วันนะครับ นี่รถเขาจอดทำอะไรเป็นอะไรกันหรือเปล่า อะไรพี่ อ๋อ ขาดยันครับผม เราก็ ครับมาถึงนี่สิ่งที่ผมต้องการครับมาถึงแล้วได้ตักเลย ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนครับความสะดวกสบาย เราอาบน้ำเช้ากว่าเราจะ ตื่นไม่สายนะตื่นไม่สายแล้วครับ แต่เรา ลำนิดนึง ลำเราติดลำ นี่ครับคันนี้ ทีเด็ดครับทีเด็ด ล็อกเครื่องเทบู สอบถามเจ้าของครับเฮียเอกครับเฮียเอก เอกชาตินะครับบอกเฮียชาติ เฮียชาตินะครับ ก็เครื่องเทบูนะ ไม่แพ้36แน่นอนเขาบอกมาแล้ว เขาบอก36กินเท่าไหร่เรากินเท่านั้นแหละเขาบอกมา บางคนก็ว่ากินครับบางคนก็ว่าประหยัดนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ความประหยัดความกินของแต่ละคนมันเป็นยังไงนะ เวลานี้กำลังสวยงามกำลังเหมาะเจาะครับ เช้าเช้าเช้ามา วันหนึ่งมีแต่คนถามครับว่าได้กี่เที่ยวได้อะไรหมูมันนับไม่ได้หรอกครับวันหนึ่ง เผื่อรถวันหนึ่งรถมีปัญหา ครับมันไม่มีรถอะไรที่สมบูรณ์แบบ 100% รถใช้งานครับมันไม่เหมือนรถกระบะหรือรถอะไรยังไงนะ มันเป็นรถที่ใช้งานบรรทุก มีโน่ 3M เดิม ชมครับป๋าเล็กดูขึ้นไปยืนคุมครับขอให้ยืน ให้ไปยืนคุมได้นะ ว่าแมคโครใส่เยอะใส่น้อยตามความเหมาะสมและก็สมราคาจ้างครับ 3M ข้อเกษตร ไปหาแมคโครครับใช้เวลา นิดนึง นี่ล็อกคันนี้สีแจ่มจริงๆนะ สีน้ำเงินสีเหลืองนะโอ้ ลาซาเสียไปแล้ว แหมสีใช้ได้ชอบ ก็เดี๋ยวเอาลงเอาตั๋วไปให้แมคโครนะ ก็นี่ตั๋วนะให้ดูไปแล้ว แต่ต้องดึงไม่ออก นี่ครับ เอาไปให้แมคโคร ก็ตักกัน5 คัน ฝั่งนู้นก็จะเป็นลายเช่านะ โอ้เปื้อนเปียกเปียกไปหมด มันยังไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ครับ ดียังไม่ได้ใส่ท่อแพร่3มาครับทอดไว้ครับเมื่อวานนี้ กอดจมมาหายล้อหายไปเลย เหมือนเดิมนะเหมือนเดิม เป็นดินอะไรดินเป็นดินเลนนะครับ ดูความทำงานของโกเบ แคท อันนี้ที่รถเห็นนี่เป็นบางส่วนนะครับรถบางส่วนออกไปแล้วประมาณ 40-50 คันนะครับออกจากบ่อไปแล้ว อันนี้มาก็เป็นที่มาสายไม่ได้มาสายแล้วครับมาตามมาก็มาตามรอบกันแล้วครับ ซานี่โกเบซูมไลออน กำลังสวยงาม การทำงานครับตัวแรงของเรายังมาแล้วครับ RX ซีรีส์380ฝั่งนี้ไม่เป็นลายเช่าครับผมทำทางเกียร์ลิงนะ เป็นบ่อ ครั้งแรกนะครับที่มาทำงานเจอหน้างานแบบนี้ครับเป็นดินเลนแล้วก็ ไม่รู้ว่าน้ำมันจะใช้ยังไงครับมันเป็นน้ำแบบน้ำก่อยครับเหนียวตัวครับ อาบไปเหนียวตัว เคยอาบไปแล้ว อันนี้เป็นรถก๊าซนะ ซูโม่อันนี้ ลงไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ครับ แมคโครก็ยังจะจมนะครับลงไป ครับ แมคโครสัญญาณปล่อยตัวแล้ว ไปครับ ใส่ ครับป๋าเอกป๋าเอก เนี่ยเอกครับ เจ้าซูโม่ นี่จะให้ออกไปก่อนครับ ให้ออกไปก่อน ให้ออกไปก่อนครับดูรถสวยๆนะสวยครับมันดูดุดันดีครับ เต็มคาราเบลไปเลยรถ เดี๋ยวให้เขาออกนะครับรถเขาน่าจะวิ่งทางจรวด รถเรามันจรวด รถเรามันไม่ใช่จรวดรถเรามันทางเรียบ ให้ออกก่อนครับให้ออกก่อนอยู่แล้วครับรถเร็ว ส่วนเรารถช้าครับ รถช้าแต่ไม่แรงยอมเป็นรถแรงที่พังดีกว่าครับว่า <laughs> เจอได้ครับคันนี้นะ ไปบี้ 1.9 มาแล้วครับ 1.9 จอดอยู่ข้างทางเลยแซง <laughs> คันนี้มีของครับเกียร์มันเร็วครับ หน้าไม้ไอ้นั่นรถกระบะไป108ครับ ตามไม่ทันครับตามคันนี้ยังไม่ทัน คิดดูว่าไปเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ